สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องอาญาบายสตอรี่นะคะ วันนี้จะพา FC ทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศท้องทุ่งนากันนะคะ นี่ก็คือซากุระอีสานบ้านเรานั่นเองค่ะ ท่านใดรู้จักกันหรือเปล่า อันนี้ก็คือดอกพยอมนะคะกำลังเบ่งบานเต็มท้องทุ่งนากันเลยนะคะ ถ้าหอมทะลุจอได้ FC ก็คงแบบ หอมมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่คุณพ่อนะคะเราไปลามงัว <laughs> เราเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะอายาก็เลยถือโอกาสนะคะนำมาฝากพี่น้อง FC นะคะเผื่อใครที่เคยเห็นนะคะ หรือว่าท่านใดที่อยู่ห่างไกลบ้านนะคะเนาะอยู่แถวอีสานเคย เจอดอกพยอมหอมๆเบ่งบานกลางทุ่งนานะคะ ช่วงนี้หลังเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ ก็จะมีดอกพยอมแล้วก็ดอกสะแบงนะคะเนาะเบ่งบานสวยงามนะคะ แล้วก็หอมมากๆนะคะ เปรียบเหมือนดอกซากุระเมืองไทยก็ว่าได้นะคะ เราไปชมใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่สำหรับบรรยากาศตรงนี้นะคะ โอ้โฮอายาอยากจะไปยืนอยู่ตรงจุดๆนั้นนะคะ เพราะว่าตั้งแต่สมัยตอนเป็นเด็กๆนะคะเนาะไป ท้องทุ่งนาเนาะก็จะ ร้อยดอกพยอมนะคะเอามาใส่เป็นพวงมาลัยมาใส่เป็นมงกุฎนะคะ หอมด้วยนะคะ FC ขานี่เห็นไหมลมแรงมากๆนะคะ พ่อก็ถ่ายมาฝากพู้นน่ะเราซูมให้ <laughs> เราซูมให้ FC เบิ่งนะคะ นะไปชมบรรยากาศกันนะคะ
เต็มอยู่ หลายหลายพี่น้องหลาย ดอกสะแบงก็มี ต้นนี้กำลังออกดอกพี่น้อง บาน หายแล้ว
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่
ต้นบักใหญ่เลยต้น
ปู่ปาริจิตคำชูให้
โอ้ย
ลูกอยู่สู้กับปัญหา
ต้นสูง มุมสูงพี่น้องมุมสูง
บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา
ทำนี่ดอกกาสาย
ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมา
ว่านิ่มแต่ว่าเพิงตอมเต็มเลย
หา ปู่
โอ้งามงามพี่น้องงาม
ปู่จ๋าลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้น ด้วยบา
ออกซากุระประเทศไทยนี่
รมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารไพรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสการเรนะ
งามคักงามแน่
ปาริจิตนคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตโยโพธิสัตโต นะโมพุทธายะ
ร่ม โอ้ เป็นฝุ่นเป็นพวงนี่พี่น้อง
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา
เอาแล้ว เลี้ยงงัว
บนทางก้าวย่างแสงสว่างมีปู่นำพา
ธรรมชาติปล่อยไปเล ย
ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาเพราะแรงศรัทธาลูกจึงมา
งัวอยู่ ใกล้
หา ปู่ ปู่จ๋าลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้น ด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารไพรี
บ้านนนต้นนี่เต็มนี่
กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง
เขีย เยอะๆเลย
ปู่จ๋า ลูกมาแล้วจำปาดง ก้มกราบสบง หนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารไพรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทางกราบปู่
พริกพี่น้องพริก
ลงถิ่นดินนี้ ด้วยบารมีองค์ปู่นา
พอเพียง
คา
เขียมีหน่วยใหญ่ๆ พริกกระดกพี่น้องพริกกระดก พริกกระดก พริก เขียขาวก็มี เขียข้างกบก็มี ยายเราเก็บบักเขีย บักพริกบักเขียพอได้ยาได้กิน พริกน้อยพี่น้องพริกน้อย ถ้าบักเขียนี่ เขียพี่น้อง
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชู ให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่
พริก เขีย สาพี่น้อง ปลานี่หัวงอกไม่ได้กินได้แค่ไม่ได้ชาแค่อะไร
ปู่จ๋าลูกมาแล้วนะลุงพล
นี่น้อง น้อย
หมู่มารผจญ หลุดพ้น ด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมวลมารไพรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง อิมินาสกาเรนะ
แตงกำลังออก ใหม่ออกมือพี่น้อง
ปาริจิตนคราช มหาลาภัง
แตง
ประสิทธิเม นะมะนาโค อิริยะเมตโย
แตงกวา มะเขือก็มี
โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ
โพดกำลังออกดอก
วอนไทยเท
น้ำใส่อยู่มื้อนี้
วาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชู
อีกบ่โดนก็ได้
ให้ ลูกรู้สู้กับปัญหา
หัก
บนทางก้าวย่างแสงสว่างมีปู่นำพา
หลังบ้าน
ให้ลูกก้าวข้ามปัญหาเพราะแรงศรัทธาลูกจึงมาหา ปู่
ก็มีครับบักม่วง ม่วงปลูกไว้หลังบ้าน กำลังเป็นหน่วย ลำ
ปู
ดอก่
จ๋า
กาดเขียวปี
ลูกมาแล้วนะลุงพล
ฮอก็มี
หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต
ฮอเมีย
พิชิตมวลมารไพรี
กบใหญ่
กราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง
มีตัวใหญ่ ไปหมกไปหนึ่งคือสิแซ่บ
ปู่จ๋า ลูกมาแล้วจำปาดง
อ้วน บวบใหญ่
ก้มกราบสบง หนุนนำด้วยบุญ
กบ
ความดี องค์ปู่ปาริจิน พิช
ใหิญ่กบใหญ่
ตมวลมารไพรี กราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง
พันแม่พันกบตัวเนี้ย